สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยก็มีมีดอีเหน็บตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ SKF นะคะ มาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมทั้งหมด 6 เล่มนะคะ สวยๆเลยนะคะตลับลูกปืนเยอรมันแท้นะคะ วันนี้นะคะในราคา 1,100 บาททุกเล่มเลยนะคะ แล้วน้ำอ้อยจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มีปลอก PVC นะคะ แถมให้ทุกเล่มด้วยนะคะ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะคะ เล่มที่ 1 นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 12 นิ้วกว้าง 1 นิ้ว 7 หุนนะคะ สันหนา 6 มิลนะคะ น้ำหนัก 500 กรัมนะคะ ด้ามจับตรงนี้เป็นไม้พยุงนะคะ สันคอสแตนเลสนะคะ สวยมากเลยค่ะ ลายไม้พยุงจะสวยมากนะคะ แต่ละเล่มจะไม่เหมือนกันนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็สวยด้วยสะสมก็ได้นะคะสำหรับอีเหน็บนะคะอีเหน็บตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ความคม สวยแล้วก็คมด้วยนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ต่อไปนะคะเล่มที่2นะคะ เล่มที่2นะคะ ใบยาวอยู่ที่12 นิ้วนะคะ 12 นิ้ว2 12 นิ้วเฉยๆเนาะสำหรับเล่มนี้นะคะ กว้าง 2 นิ้วสันหนา 6 มิลนะคะ กว้าง 2 นิ้วสันหนา 6 มิลน้ำหนัก 450 กรัมนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ สวยมากเลยค่ะ เล่มที่2นะคะ ต่อไปเล่มที่3นะคะ เล่มที่3นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 12 นิ้วเหมือนกันนะคะ กว้าง 1 นิ้ว 7 หุน สันหนา 6 มิลนะคะ หนัก 450 กรัมนะคะ ดูลายไม้ ใช้งานได้จริงนะคะ สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่4นะคะ เล่มที่4สวยมากจริงคือสวยมากนะคะ เล่มที่4นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว 6 หุนนะคะ 11 นิ้ว 6 หุนนะคะ กว้าง 2 นิ้ว สันหนา 6 มิลนะคะ หนัก 480 กรัมค่ะ เล่มที่4คือสวยมาก ดูนะคะ ดูลาย ลายไม้พยุงนะคะ สันคอสแตนเลสทุกเล่มเลยนะคะ ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ ต่อไปเล่มที่5นะคะ เล่มที่5นะคะ ใบยาวอยู่ที่11 นิ้ว 3 หุนนะคะกว้าง 2 นิ้ว สันหนา 6 มิล หนัก 500 กรัมนะคะ เล่มนี้นะคะ สวยมากเลย เล่มนี้นะคะ คือสวยมาก คือลายไม้ก็สวยนะคะ สันคอสแตนเลสทุกเล่มเลยนะคะสำหรับอีเหน็บตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ต่อไปเล่มที่6นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว 1 หุนนะคะ กว้าง 2 นิ้วนะคะ สันหนา 7 มิล หนัก 500 กรัมนะคะ ลายไม้คือสวยมากเลยค่ะ ทุกเล่มเลยนะคะ สันหนา ใช้งานได้จริงแล้วก็สะสมก็ได้นะคะสำหรับตลับลูกปืนเยอรมันเนาะ ฟันกิ่งไม้ฟันต้นไม้คือได้เลยนะคะ เล่มนี้จะหนักอยู่ที่ 500 กรัมนะคะ เล่มที่ 6 นะคะ วันนี้น้ำอ้อยให้โปรในราคา 1,100 บาททุกเล่มเลยนะคะ แล้วจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ แล้วมีปลอก PVC แถมให้ทุกเล่มนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนสนใจทักมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0933017943 ได้เลยนะคะ วันนี้น้ำอ้อยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ